ฉันมีกระจกวิเศษที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้ฉัน กระจกวิเศษ ฉันอยากมีแฟนอ่ะ ต้องทำยังไงหรอ
วันนี้ต้องใส่รองเท้าส้นสูง
ต้องใส่รองเท้าส้นสูงเหรอ แต่ฉันชอบใส่รองเท้าผ้าใบมากกว่า
อยากขึ้นคานก็ใส่ผ้าใบต่อไป
อ้าวกระจกทำไมปากแซบจังอ่ะ ฉันใส่รองเท้าส้นสูงก็ได้
โอ๊ย
โอ๊ย
คุณเป็นไรไหมครับ
โห หล่อจัง
คุณว่าไงนะครับ
อ๋ออ๋อฉันไม่เป็นไรค่ะ
ดีแล้วครับถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ
เป็นอย่างที่กระจกวิเศษบอกไว้จริงๆด้วย กระจกวิเศษ ฉันต้องทำยังไงถึงจะได้เจอเขาอีกครั้งล่ะ
ไปที่ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟงั้นเหรอ แล้วฉันต้องทำยังไงเขาถึงจะชอบฉันล่ะ
เธอต้องทำตัวติดดิน
ทำตัวติดดินงั้นเหรอ คุณคะ
ครับ เอ๊ะ คุณนี่หน้าคุ้นๆนะครับ
อ๋อ ก็ที่เราเจอกันเมื่อวานไงคะ
อ๋อคุณคนที่สะดุดล้มเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
เอ่อ คุณดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
ปกติอะฉันเป็นคนติดดินอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ
คุณอยากทานอะไรไหมครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
เกรงใจอะค่ะ
เนทจะกลับหรือยัง
จะกลับแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องกลับก่อนนะ ไว้โอกาสหน้าผมเลี้ยงข้าวคุณแล้วกัน
ทานข้าวบ้านคุณได้ไหมคะ
ได้ครับงั้นผมขอมือถือคุณหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะเจอกันพรุ่งนี้
ผู้ชายเขามีใจอะแก กระจกวิเศษ เธอนี่แม่นจริงๆเลยอะเขาชอบคนติดดินจริงๆด้วย
ฉันว่านี่ไม่ใช่แค่ติดดินนะ นี่มันเรียกว่าขอทาน
เออนะ เนี่ยเขาชวนฉันไปที่บ้านด้วยอะ
เธอเสนอตัวไปเองไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละ เขาคงอยากให้ฉันไปเจอแม่ของเขา เมื่อวานอะฉันเจอแม่เขาด้วย
เธอมั่นใจเหรอว่านั่นคือแม่ของเขา
มั่นใจสิ แล้วฉันต้องทำยังไงเขาถึงจะขอฉันเป็นแฟนนะ
ทำใจ
ทำใจ หมายความว่าไงอะ กระจกวิเศษ เฮ้ย กระจกวิเศษ มาคุยกันก่อนสิ โหเว้ย โอ้
มาแล้วเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหิวไหมผมเตรียมอาหารไว้เยอะเลย
แขกมาแล้วเหรอเนท
มาแล้วครับ
อุ้ย สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่นี่ดูยังสายยังสวยเลยนะคะ
นี่มันอะไรกันน่ะ เธอเรียกใครว่าแม่
ก็คุณเป็นแม่เนทไม่ใช่เหรอคะ
แม่อะไร ฉันน่ะเป็นเมียเนท
เมีย เนทนี่คุณหลอกฉันเหรอ
หลอกอะไรกันครับ
ก็คุณมีใจให้ฉันน่ะเลยชวนฉันมากินข้าวที่บ้าน
ใครบอกว่าผมมีใจให้คุณ ผมเห็นคุณเป็นขอทาน ผมสงสาร ก็เลยชวนคุณมากินข้าวที่บ้าน
ฮะ อะไรกันวะเนี่ย กระจกวิเศษ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ